ขอสวัสดีนะครับผมพี่น้องชาว Farming Simulator นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Farm Indy จะมาทำภารกิจซื้อสัตว์เลี้ยงเข้าฟาร์มนะครับผม โอเค หลังจากที่เราทำการสร้างฟาร์มใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ จะเล่น map นี้นะครับ นี่ฟาร์มใหม่ของเรานะครับ สร้างฟาร์มเสร็จเรียบร้อย มีรถ Tractor เพียบพร้อมนะครับนี่ลงทุนไปราวๆถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ50กว่าล้านบาทนะครับผม มันสุดยอดมากเลยแต่ว่ากู้เงินมาลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงเข้าในฟาร์มกันครับอันดับแรกนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามันสามารถซื้อได้2แบบก็คือไปซื้อที่หน้าฟาร์มหรือว่าเราจะใช้รถไปขนมาก็ได้นะ ซึ่งรถที่จะใช้ขนสัตว์ก็คือ นี่นะครับ มาที่ เครื่องมือแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผม Animal Transport นะครับนี่นะครับผมจะมีรถใส่ม้านะครับรถบรรทุกม้ามีอยู่2แบบนะครับแบบนี้ใส่ได้2ตัวแล้วก็แบบนี้ก็ใส่ได้2ตัวนะครับเป็นรถเล็กๆนะครับใส่กับรถกระบะนะครับผม อันนี้ก็จะใส่กับ Tractor นะครับอันนี้จะบรรทุกวัวหมูแล้วก็แกะนะครับ ใส่ได้3ชนิดนะครับผมแล้ววันนี้เราจะเอาเทรลเลอร์ใหญ่ที่ใส่กับรถบรรทุก10ล้อนะครับผมว้าวนี่เลยซื้อมาเรียบร้อยแล้ว โอ้สีสวยมากรถบรรทุก เราใส่พ่วงไปซื้อวัวกัน อันดับแรกนะครับเราหา ร้านขายวัวก่อนนะครับผม ร้านขายวัวมันอยู่ไหนเอ่ย แบบนี้ก็เพิ่งเล่นซะด้วยนะ ยังไม่ได้ทัวร์แมปเลยครับ ต้องหาที่เป็นสัญลักษณ์รูปวัว รูปหน้าน่าจะเป็นหน้าวัวนะครับผม นี่ นี่แหละครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปที่นี่กัน ไปถนนเส้นไหนวะ วิ่งออกมา โอ้หลงทางแน่เลย โน่นนะครับผมโอเคไปเลยเรา ไปซื้อสัตว์เลี้ยงเข้าฟาร์มกัน เฮ้ยท้องติดหรือเปล่า นี่ไงที่ซื้อวัว ซื้อสัตว์เลี้ยงต่างๆ เราต้องเอารถเราเข้าไป นี่ พอถอยเข้าไปในเขตแล้วกดตัว R นะครับผม กดตัว R ปึ้งเลือกสัตว์เลี้ยงนะครับ มีอยู่3อย่างนะ มีวัว มีหมู แล้วก็แกะนะครับ สามารถใส่คันนี้ได้นะครับ ส่วนม้าต้องไปซื้อรถแยกนะครับผม เป็นรถบรรทุกม้าต่างหากนะครับผม ผมจะเอาวัวนมนะครับ นี่เอาสักเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันทำไมมีอายุเยอะ อ๋อ มันมีอายุด้วยนะครับโอ้ภาคนี้แบบโอ้ยอดเยี่ยมเลยทำแบบสมจริงมาก มีอายุของแม่พันธุ์นี่ ถ้าเอาไป0เดือนต้องรอมันยังไม่ได้นมทันทีนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ตามราคานะ ถ้าซื้อตัวพร้อมที่ให้นมเลยนี่นะครับ ก็ราคาแพงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของจริงก็เป็นลูกวัวนะครับผม อันนี้ก็เป็นระดับหนุ่มสาวอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือพร้อมแบบให้น้ำนมเลยนั่นเองนะครับผม ผมเอารุ่นกลางๆดีกว่า อันนี้มันแพงไป นี่จะเอารุ่นเด็กเลยปะโอ้ยเลือกไม่ถูกแล้วนี่ เอาตัวละพันนี่แหละอะ12 เดือน ขอดูก่อนนะว่ารถเราสามารถใส่ได้เท่าไหร่ รถเราใส่ได้ทั้งหมด ถ้าเป็นวัวนี่ได้ 12 ตัว ส่วนหมูได้ 36 แกะได้ 38 ตัว นี่ 10 ตัว นี่ แล้วก็เอา อ๋อ ถ้าเราซื้อวัวปุ๊บ มันก็ให้ได้เฉพาะวัว ไม่สามารถเลือกชนิดอื่นใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาวัวไปลงก่อนนะครับ จะเข้าฟาร์มได้ไหมเนี่ย เข้าได้อยู่นะครับ พอดีทำประตูกว้างอยู่ เดี๋ยวจะสร้างเส้นทาง auto drive อยู่นะครับ เพราะว่าระบบ AI หรือระบบขับเอง ระบบ GPS ของเกมมัน ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ มันไปได้ ตามจุดที่สั่งไปแต่ว่าไม่สามารถ ไปแล้วกลับคืนมาเองแบบ สั่งครั้งเดียวเหมือน auto drive ได้นะ เดี๋ยวผมจะสร้างเส้นทางอยู่นะครับ เฮ้ย เอาลงยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว ปึ้ง นี่ select 10 ตัวเลยครับผม move โอเค นี่วัวเข้าไปอยู่ในฟาร์มเรียบร้อย โอเค มันเข้าไปมันนอนเลย สงสัยเหนื่อยรถแน่เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยว ต่อไปเรา จะไปสาธิตวิธีซื้อนะครับ แบบอยู่หน้าฟาร์มนะครับ ก็นี่แหละมาตามจุดที่เป็นรูปเท้า สัตว์นะครับนี่ ก็กดตัว R นะครับ ก็เลือกซื้อเหมือนเดิม ราคาก็เท่าเดิมเลยนะครับ ราคาเท่าเดิม ก็ไม่ต่างอะไรมากมาย สามารถซื้อได้เลย เดี๋ยวเราไป ซื้อ แกะ หรือเอาหมูดีวะ สวยแล้วรถติดนะครับผม โอ้โห สุยกำแพง โอเค เต็มรถเลย ไปเลยไปเลย โอ้ย ทางเข้าฟาร์มลำบากมากครับพี่น้อง เอ้ย ไม่พ้นไม่พ้น ถอย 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 อ้าว ติดเสาไฟ โอ้ มันชันเกินไป เดี๋ยวต้องทำถนนใหม่แล้วครับ ว่าแต่ว่า รถบรรทุกสัตว์ไม่มีบรรทุกไก่นะครับผม โอเค พอถอยไปถึงจุดนะครับผม ถึงจุดเอาสัตว์ลงนะครับ นี่ให้ตัวรถส่วนไหนก็ได้นะครับ ไปโดนจุด เรากดตัว R นะครับ นี่เราก็กด Enter หรือว่ามาเลือกคลิกที่ Select ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกจำนวนที่จะเอาลงไปในฟาร์มนะครับ เราก็เลือกนี่นะครับ Space Bar หรือว่า move ลงไปนะครับ นี่ โอ้โห ลงไปแล้วมันก็ร้องเลย โอเค เหลือแกะ เดี๋ยวเราไป เอาแกะมา ขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเอา Tractor มาดันดีกว่า นี่เอาคันนี้เลย โห Tractor โคตรแรงอะโอ้โห ที่เอาแกะลงอย่างแคบเลยเนี่ย อ้าว แกะผมหายไปไหนเนี่ย หรือว่ายังไม่ลง เฮ้ย เอ้ย มันยังไม่ถูกขนลงจากรถ ขึ้นไปไหมเฮ้ย นี่เลือกก่อน โอเค แล้วก็ move นี่ ต้องมาดับเบิลคลิกเลือกก่อนนะครับผม เมื่อกี้ยังไม่ได้เลือกเลย โอ้ นั่นไงลงไปแล้ว โอ้โห มานอนเล่นเลยนะเองเนี่ย เดี๋ยวเราไปซื้อม้านะครับ ผมจะซื้อหน้าฟาร์มนะครับผม ม้ากับไก่นะครับ ซื้อหน้าฟาร์มแบบนี้เลย นี่ 4 ตัวพอ เลี้ยงเยอะไม่ได้ม้านี่ แม่พันธุ์20พ่อพันธุ์2เฮ้ย10 ต่อ 2หลังจากที่เราเอาสัตว์เลี้ยงนะครับ เข้ามาในฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีตารางหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรว่างานในฟาร์มเรานั่นเองนะครับผม กดที่ Access นะครับ ปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็มาตรง รูปนี่นะครับ รูปสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเราขึ้นมาโชว์นะครับผม หลังก่อนหน้านี้มันจะไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะครับ พอเราเลี้ยงมันก็จะมาโชว์ในที่นี่เลยนี่ ก็จะบอกจำนวนนะครับ บอกจำนวน บอกประเภทนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นโค ซื้อมานะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 330 นะ ตอนซื้อมาราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์การให้นม อาหารฟาง ที่เขาต้องการนั่นเองนะครับ น้ำนะครับ นี่ ถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้ก็คือ เขาไม่ค่อยโอเคนะ เดี๋ยว มันจะตายได้นะครับ นี่ระดับหัวใจของมัน นี่ต้องให้มันเป็นสีเขียวหรือว่าสูงสูงไว้ยิ่งดีนะครับ โอเค ถ้าระดับหัวใจมันน้อยนี่มันตายนะครับจำนวนมันจะลดลงนั่นเองนะครับผม คือการเลี้ยงสัตว์นะครับ ถ้าเราไม่ดูแลมันนะครับ ก็คือไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำมัน ตามที่มันต้องการนะครับ นี่ ผ่านไปสักระยะมันจะตายไปเรื่อยๆ แล้วมันจะจำนวนมันจะลดลงนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะผลผลิตหรือว่าอย่างไก่นะมันให้ไข่อย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้นะครับผมนานๆได้ที แล้วก็จำนวนตัวมันก็จะลดลงเรื่อยๆ คือมันตายนั่นเองนะครับ พวกสัตว์อื่นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราดูแลดี อาหารน้ำไม่ขาดนะครับ มันก็จะออกผลผลิตออกลูก มันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเองนะครับ แล้วก็อย่างแกะมันก็จะให้ขนไปขาย หมูก็จะได้ จำนวนที่เพิ่มมากขึ้น หมูนี่น่าจะเพิ่มเร็วนะ ขายจำนวนตัวมัน แล้วก็ได้ปุ๋ยหมักเยอะนะครับ หมูนี่ วัวก็เหมือนกันนะครับจำนวนเพิ่มแล้วก็ได้นมเยอะขึ้นนะครับ ถ้าดูแลดีนะครับผม การเอาสัตว์เลี้ยงเข้าฟาร์มก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำภารกิจอะไรมาติดตามชมกันนะครับผม ฝากติดตามช่องFarming Indy ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำภารกิจในฟาร์มติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ